นี่ไงถึงแล้วท่าคณิกา
อันนี้เขาอาบน้ำสามตัว ตาเนี่ยมันสูงไฟให้ยังตา
เผาศพ
นั่นเผาศพ
เอาศพเนี่ย
เผาศพ
ตาเนี่ยเขาเอาศพ
แต่ละลูกบ้านเผาศพ
ตาบ้านเขาเอาศพ
ไม่ไฟลุกได้หมด
เอาศพเขา
เผาศพบัดเนี่ยแม่นบัดเนี่ย
แม่นบ้านบ่ดีแล้วตา
แม่นบัด
ฮะ
เผาศพเผาศพ
เอาศพอยู่นี่บ่
เอาเฮ็ดพิธีก่อนพิธีก่อนแล้วก็เผา
เอาศพมาอาบน้ำด้วยนะ
สวด
อาบน้ำด้วยเหรอใช่เอาศพมาจุ่มน้ำก่อนอาบน้ำครั้งสุดท้าย ไม่ได้จับขึ้นไป
เนี่ยเจนทาน
นี่ไงฟืนที่เผาศพอ่ะ
เราซูมได้ถ่ายวิดีโอได้ อ๋อเดี๋ยวแบตเดี๋ยวมันจะหมดถ่ายวิดีโอไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นใน Wi-Fi เดี๋ยวมันจะหมด เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ ถ่ายรูปเอา เห็นบอกพื้นเป็นตั้งๆหมดนะ พื้นเป็นตั้งๆเลย
ตรงนี้เลย signature
ใช่ตรงนี้เลย เอและนี่ไฟลุกเบิ่มๆอยู่นี่แหละ โอ้กี่ศพอ่ะ2 3 ศพ1 2 3 4 ศพ1 2 3 4 5 6 7 7 ศพ 7 ศพ1 2 3 4
อ๋อนี่คือท่าคณิกามาศใช่ไหม
8 8 ศพ 8 ศพ
อยู่ข้างบนก็มีอ่ะ
นะ
เขาอยู่ข้างบนตึกก็มีค่ะ
แล้วพวกคนรวยที่หนึ่งไง พวกคนรวยที่หนึ่งก็เผาบนมันมีปล่องไง เป็นระดับเกรดเนาะ ว่าในพิธีต้องสวดอยู่นู้น
เดี๋ยวเขาจะพาเราวนกลับมาอยู่นะ
ต่อเป็นกันตอนกลางคืนมองไม่เห็นเท่าไหร่เปิด แล้วกลางวันมันจะร้อน นี่ผู้คนมาร่วมพิธีศพ อะ
ศิวะอ๋อวัดพระศิวะ
อ๋อศิวะเทมโป
ใช่ วัดพระศิวะ ก็นึกว่าถนนไม่เข้านั่นสิ